ปั่นไซโค้ง ทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวบาร์ซ่ายิงไม่พักเลวานจัดหนักซัดแล้วครึ่งโหลลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sport แม้ว่าศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสุดสัปดาห์นี้จะมีการเลื่อนทำการแข่งขันออกไปครับหลังจากที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเนี่ยเสด็จสวรรคตไปนะครับทำให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศเลื่อนเกมในสุดสัปดาห์นี้ครับอย่างไรก็ตามครับเกมในลีกอื่นๆนะครับยังลงทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะในศึกลาลิกาสเปนนะครับตำแหน่งหัวตารางก็ขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวครับส่วนเรื่องราววันนี้จะขอเล่าเรื่องของบาร์เซโลนานะครับที่ฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจเหลือเกินครับโดยเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับบาร์เซโลนาบุกไปถล่มนะครับขยำขยี้ใส่กาดิสสี่ประตูต่อศูนย์ครับซึ่งในระหว่างเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เกิดเหตุระทึกขึ้นด้วยนะครับเมื่อมีแฟนบอลสูงอายุรายหนึ่งเกิดเหตุหัวใจวายเฉียบพลันนะครับในสนามเลยครับทำให้ทีมแพทย์ต้องประถมพยาบาลเป็นการเร่งด่วนนะครับซึ่งในระหว่างเกิดเหตุครับนักกายภาพทีมแพทย์ของบาร์เซโลนานะครับก็โยนเครื่องกระตุ้นหัวใจให้กับผู้รักษาประตูโคนาเลเดสมาของกาดิสครับซึ่งอยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุดนะครับวิ่งโกยอ้าวไปที่เกิดเหตุครับเพื่อหวังที่จะช่วยผู้เคราะห์ร้ายบนอัฒจันทร์นะครับสุดท้ายครับผู้เคราะห์ร้ายก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในที่สุดนะครับไม่เกิดเหตุอะไรในสนามแต่อย่างใดครับด้านโคนันเลเดสมานะครับผู้รักษาประตูของกาดิสเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลทั่วโลกเลยครับที่ตัดสินใจวิ่งนำเครื่องกระตุ้นหัวใจไปให้แฟนบอลเคราะห์ร้ายรายนั้นนะครับจนนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ในที่สุดครับมาเข้าสู่เรื่องเกมการแข่งขันนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับที่บาร์ซ่าชนะกาดิส สี่ศูนย์ ครับสี่ประตูนะครับยิงไม่ซ้ำหน้าเลยครับได้จากแฟรงกี้เดยองโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อันซูฟาติและอุสมานเดมเบเล่ครับซึ่งจากชัยชนะในเกมล่าสุดนะครับทำให้บาร์เซโลนาเก็บสถิติชนะสี่เกมรวดแล้วครับในศึกลาลิกาสเปนนะครับมีเพียงเกมแรกเท่านั้นที่ออกสตาร์ทเสมอกับราโยบาเยกาโนศูนย์ต่อศูนย์ครับหลังจากนั้นพวกเขาเก็บสามแต้มแบบรัวๆเลยครับบุกชนะเรอัลโซเซดาด สี่หนึ่ง นะครับชนะเรอัลบายาโดลิดในถิ่น Spotify คัมนู สี่ศูนย์ ครับบุกชนะเซบีย่า สามศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบุกชนะกาดิส สี่ประตูต่อศูนย์ครับสามแต้มของบาร์เซโลนาครับทำให้พวกเขาเนี่ยทำแต้มไล่จี้จ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดเหลือเพียงสองแต้มเท่านั้นนะครับหลังจากที่ลงเตะมาห้าเกมครับเรอัลมาดริดเนี่ยร้อนแรงสุดๆครับชนะห้าเกมรวดนะครับแต่ว่าบาร์เซโลนาสะดุดไปเพียงเกมเดียวนะครับยังมีโอกาสครับทุกอย่างยังเปิดกว้างสำหรับลูกทีมของชาบีแอนนาเดสครับแต่หากมองไปที่แนวรุกของบาร์เซโลนานะครับฤดูกาลนี้เล่นมาห้าเกมยิงเฉลี่ยเกมละสามนัดนะครับบาร์เซโลนายิงไปแล้วสิบห้าประตูครับแล้วก็มีผู้เล่นหลากหลายตำแหน่งที่ยิงประตูได้นะครับไม่ได้พึ่งพาแค่เลวานเพียงคนเดียวเท่านั้นครับเอริกกาเซียครับเซกิโรเบโตนะครับผู้เล่นในตำแหน่งแนวรับเนี่ยยิงกันไปคนละหนึ่งประตูครับแดนกลางอย่างเปรี่รวมไปถึงแฟรงกี้เดยองนะครับก็ยิงกันไปอีกคนละหนึ่งประตูสี่ประตูแล้วครับของบาร์เซโลนายังไม่มีกองหน้ายิงเลยครับส่วนแนวรุกนะครับของบาร์เซโลนาที่ยิงประตูได้ หลังจากผ่านเกม ห้า นัดแรกในศึกลาลิก้าฤดูกาลนี้ก็มีอุสมานเดมเบเล่ครับยิงไปแล้ว สอง ประตู อันซูฟาติ สอง ประตู ราฟินญานักเตะใหม่ก็ยิงไปแล้ว หนึ่ง ประตู ส่วนพระเอกของงานครับพระเอกของบาร์เซโลนาณวินาทีนี้อย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ถึงตอนนี้ยิงในลาลิก้าไปแล้ว หก ประตูจากการลงเล่น ห้า เกมครับยิงเยอะกว่าจำนวนเกมที่ลงเล่นซะอีกครับส่วนรวมทุกรายการนะครับก็ยิงไปแล้ว เก้า ประตูจากการลงเล่น หก เกมครับก็ยิงมากกว่าจำนวนเกมที่ลงเล่นไปอีกนะครับนอกจากนี้เลวานดอฟสกี้ยังทำสถิติยิงติดต่อกันมาแล้ว ห้า เกมติดต่อกันให้กับทัพเจ้าบุญทุ่มด้วยครับแถมเกมรับของบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้มาผิดหูผิดตาเลยครับเหนียวแน่นสุดๆนะครับเสียไปเพียงประตูเดียวเท่านั้นนะครับในฤดูกาลนี้ให้กับเรอัลโซเซดาดในเกมที่บาร์ซ่าบุกชนะ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับแจกแจงกันหน่อยครับ สิบห้า ประตูของบาร์เซโลนาเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนกันบ้างเรียกได้ว่ายิงได้แทบทุกช่วงของการแข่งขันเลยก็ว่าได้ครับโดยช่วงนาทีที่หนึ่งถึงนาทีที่สิบห้านะครับช่วงต้นเกมครับบาร์เซโลนาก็ยิงไปแล้วหนึ่งประตูในฤดูกาลนี้ครับหลังจากนั้นครับนาทีสิบห้าถึงนาทีที่สามสิบนะครับบาร์ซ่ายิงไปแล้วสองประตูครับสามสิบถึงสี่สิบห้าบาร์ซ่าก็ยิงไปแล้วสองประตูนะครับท้ายครึ่งแรกก็ถือว่ายังร้อนแรงครับต้นครึ่งหลังก็ยังร้อนแรงไม่พักนะครับนาทีสี่สิบห้าถึงหกสิบก็ยิงไปอีกสองประตูครับช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเรียกได้ว่าเป็นช่วงพีคของบาร์เซโลนาได้เลยครับเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คู่แข่งอ่อนแรงพวกเขาพร้อมที่จะขย้ำทุกเมื่อครับครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของบาร์เซโลนานะครับแบ่งเป็นนาทีที่หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าครับบาร์เซโลนายิงไปสี่ประตูครับแล้วก็สิบห้านาทีสุดท้ายนะครับนาทีเจ็ดสิบห้าถึงนาทีที่เก้าสิบบาร์เซโลนาก็ยิงคู่แข่งไปแล้วสี่ประตูในฤดูกาลนี้ครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของบาร์เซโลนานะครับงานหนักเลยครับเพราะว่าจะต้องบุกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในวันที่สิบสามกันยายนครับหลังจากนั้นก็จะกลับมาเล่นในลาลิก้านะครับจะเล่นในถิ่น Spotify คัมป์นูครับต้อนรับการมาเยือนของเอลเช่ในวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ